วันนี้เราก็มาถึงตำแหน่งชนะเลิศอันดับ 3 ของ PRP นะครับ บึงกาฬปี 2565 นะครับ วันนี้ก็มาถึงบ้านเลยนะครับของพี่มณเฑียร วัฒนะศรีนะครับ สถานที่กว้างขวางมากนะครับนี่ครับยืนรออยู่แล้วครับ นัดกันไว้แล้วครับ
ครับครับ
สวัสดีครับพี่มณเฑียรครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ขออนุญาตมาทำคลิปนะครับ
ครับผมครับ
วันนี้มาถึงบ้านได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ เนี่ย มีทุกอย่างเลยนะครับ ต้นไม้
ปากกัด
ปลากัดโอ้นี่ในนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมบอกเพาะ
โอ้โหเหรอเหมาได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ด้วยใช่ไหมครับ โอ้โหแต่ว่าวันนี้เรามาคุยเรื่องนกพิราบนะครับ
ได้ครับ
ไปดูนกพิราบกันก่อนดีกว่าครับต้นไม้ปลากัดอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ได้ครับ
โอ้โห อุปกรณ์เยอะมากนะครับ อุปกรณ์เยอะมากหลายอย่างนะครับ
ไม่ได้ทำ
หลายสิ่งหลายอย่าง
ไม่ได้ ไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะ
โอ้นี่แหละครับ นี่คือกรงที่ใช้แข่งนกพิราบของ PRP ใช่ไหมครับ
ปีแรกกรงนี้กรงเดียว ปีแรกนะ
ครับครับ
ปีแรกที่แข่ง4ตัว5ตัวกรงเนี่ยครับ แล้วปี2ก็เอามาเติมอีก2กรง
อ๋อ เหรอครับ
แล้วเดี๋ยวปีนี้เดี๋ยวจะมาเติมอีกกรงหนึ่งเพราะยังเหลืออีกกรง
จริง จริงๆมันเป็นกรงนกพิราบที่แตกต่างจากที่เราเคยรับรู้กันนะ
กรงหมาครับ ใช่ครับ
ปกติจะต้องใหญ่โต
ใช่ครับ
มีแท็บ
ใช่
แต่อันนี้เป็นกร
สุนัข
งสุนัข
ที่ปลดระวางแล้ว
หมดระวังแล้วเอามาดัดแปลงเป็นกรงแข่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ได้ด้วยนะ
ใช่ ก็ได้ครับได้
ได้ไม่ได้บึงกาฬก็ได้ที่3ว่างั้นเถอะนะ
ครับ ครับแข็งแรงด้วยแข็งแรงแล้วไม่
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ได้
แล้วนกลงตรงไหนอะครับ
นี่ครับ
ลงตรงไหนครับ
มันจะลงต้นไม้ก่อนมันจะลงต้นไม้ตายต้นนี้ก่อนจะเห็นว่า
เหรอฮะ ขออนุญาตครับ
เนี่ยมันจะลงต้นไม้ตายต้นนี้ต้นไม้ตายต้นนี้
ลงต้นไม้ อ๋อครับลงต้นไม้ก่อน
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยนะฮะ
แล้วมันก็โดดลงมาเนี่ยครับ
แล้วก็โดดลงมาตรงนี้
แต่ถ้าวันปล่อยบินมันเขาจะไปลงบนยอดนู้น
อ๋อ
จริง
เหรอ
ลงบนยอดนู้นไม่
ยอดพุ่มๆเนี่ยนะ
ใช่ครับเขาไปอยู่กันเป็น10ตัวเลยครับ เป็น10 ตัวเลย
อ๋อแล้วก็มาลงตรงแคปนี้
ใช่ครับ
แล้วเข้ากรงยังไงครับ
เนี่ยครับเปิด
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ
นก20กว่าตัวมีช่องเข้าช่องเดียว
แล้ว
ใช่แล้วก็ปิดเวลากลางคืน
สุดยอดเลย
เดี๋ยวตัวอะไรมันเข้าเราก็ปิดไว้
นี่ก็แข่งจนถึงบึงกาฬเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วก็กลับมาเยอะแยะเลยเห็นรู้มาว่าเกิน
เนี่ย
4-5 ตัวเลยหรือเปล่าฮะ4ตัวนะฮะ
4ตัว มา50ติด4ตัวครับ
โอ้โหครับสุดยอดครับเห็นไหมครับว่าเลี้ยงนกพิราบด้วยความสุขเป็นยังไงนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ
นี่ครับอาหารจะให้กินอย่างนี้ทั้งวันเลย
มันอ๋
อันนี้จานที่ไอใส่ไอช่างเสริมสวยนะ
อครับแล้วก็เทอาหารไว้แบบนี้เลย
แบบนี้เลยครับทั้งวันครับ
เหมือนสูตรนี้ผมเคยได้ยินเจ
ไม่รู้ครับเพราะเราไม่มีเพราะเราขี้เกียจเสียเวลา
เลมา แชมป์บาร์เซโลนาชาวเนเธอร์แลนด์เขาก็เลี้ยงแบบนี้
ใช่ พอเย็นมันเหลือเท่าไหร่ก็ หวานให้นกวัดกินที่เหลือ
เหรอฮะ
เนี่ยนกพันธุ์ก็เลี้ยงอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับ
นกพันธุ์ก็เลี้ยงแบบนี้
นี่เป็นวิธีการเลี้ยงในอีกแบบหนึ่งนะครับ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับเช้ามาแล้วก็ใส่อาหารจบเลยจบเลย
คืออะไรก็ได้นะขอให้มันจับหนูแมวสีอะไรก็ได้ว่างั้นเถอะนะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
นี่ก็พิสูจน์มาแล้วครับว่ามันบินได้ด้วยนะครับเลี้ยงแบบนี้นะครับ
ดูแท็บเอ้ยดูที่เกาะเผื่อใครจะได้ไอเดีย
โอ้โหสุดยอดนะครับสุดยอดนี่คือ
ไปเก็บมานะเขาที่เขาทิ้งอะ
แป้นเกาะของนกนะครับ
ฟิวเจอร์บอร์ดที่เขาทิ้งอะ
นี่นกแข่งที่แข่งใน PRP นะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยงก็เลี้ยงด้วยความสุขนะครับ
ครับ
ไม่ได้ซีเรียส
ร้อนหน่อย
ในเรื่องของรูปแบบ แต่มันนกบินได้นะครับบึงการบินมาแล้วนะครับ สบายๆนะครับ โอ้สุดยอดเลยพี่แล้วด้านหลังก็เป็นคลองนะพี่นะ
นี่ตัว ใช่ตัวถ้วยก็มันมีคู่กันตั้งแต่เริ่มแข่งเลย
อ๋อครับ
มันก็จับคู่กันมาก็เลยย้าย
ตัวสีเทานี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับตัวเทาตัวเมีย
นี่คือถ้วยที่3 บึงกาฬนะขออนุญาต
ใช่ครับใช่ ได้
ชัดๆนิดนึง จับเข้าคู่อยู่แบบนี้หรือ
ไม่เพิ่งย้ายออกมาครับเพราะว่ามันเข้าคู่กันก็เก็บเป็นนกพันธุ์ก็เลยให้เขาเข้าคู่เดิมตอนที่เขาตอนแข่งเขาก็คู่กัน
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
เขาก็เป็นแฟนกันนี่
เป็นแฟนกันนะครับ
เป็นแฟนตั้งแต่ตอนแข่ง
รักสมหวังรักสมหวัง
ทีนี้ค
ก็เลยขี้เกียจไปแยกเขา
งต้องขออนุญาตชมนกหน่อยละครับถ้าอย่างนั้นครับ
ได้ครับ
เอาละครับนี่นะครับ นี่คือนกถ้วยที่3ของบึงกาฬ PRP 2565 นะครับพี่มณเฑียร
ครับ
วัฒนะศรีนะครับ
ครับ
นี่ก็คือใบปีก ตัวนี้นี่เป็นนกเด็กหรือว่ายังไงครับ
เป็นนกปีนี้เลยครับ
ปีแรกเลยนะครับ
เป็นนกที่จะตีไป FCI ป่าโมกแล้วมันเกิดเป็นฝี
ครับ ครับครับ
มันเกิดเป็นฝีเราก็เลยไม่ได้ส่งไปก็เลยเก็บไว้แข่งเพราะเนี่ยมันเป็นห่วงไอ้ห่วงพัทยาที่เขาแจกมา
อ๋อครับครับ
เป็นห่วงพัทยาที่เขาแจก
พวงของพัทยานะฮะ
ใช่ครับเป็นห่วง
สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะ
ยังอยู่เลยครับยังอยู่
อ๋อสติกเกอร์ยังอยู่เลยเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง4352นะครับ
ครับยังอยู่
เราจะแกะหน่อยไหมยากไหม
ได้ครับได้ไม่ยาก
อ๋อได้นะได้นะ
ตัวนี้ติด2 ครั้ง
อืมครับ
ติดบึงกาฬกับ นครพนม
โอ้โห
เป็นที่
โอ้โห
จะรักเป็นพิเศษ
สองจุดเป้าหมาย
ติดสอง ตอนนครพนมนี่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ
คือใช่ มาตัวแรกฮ่องกงคือผมจะชอบตรงเนี้ยคือเขามาตัวแรกฮ่องกงใช่2
ตัวแรกของกงก็คือ
เที่ยวเลยครับ2 รอบเลย
อ๋อครับ ก็คือ
แต่เป็นที่จริงเขาตอนเล็กๆถามพี่ซึงเด็กเป็นหวัดตาตอนซ้อมอ่ะ
เออ
ฮะฮะ
เออ
โอ้ตาบวมนะ
ตาถลน
หมายถึงปีเนี้ยนะปีเนี้ยนะ
คิดว่า ตอนซ้อมที่ไปซ้อมบ้านพี่ลีอ่ะ
ประมาณพฤศจิกาประมาณนั้นนะอ๋อ
ใช่ครับ ก็เป็นแบบคิดว่าไม่น่าจะบินได้ตัวเนี้ย
เป็นหวัดตาแล้ว
อืม
โอ้มอมแมมครับ
รักษา รักษาไหม
รักษาครับเอาไปไว้ตรงนู้น มอมแมมเลย
อ๋อแล้วก็หาย
ครับ กะว่าตัวนี้น่าจะหายก่อนตัวแรก
ปรากฏว่าก็ไม่หายเลย
ก็งงเหมือนกันนะครับ
จนกระทั่งถึงบึงกาฬมาอันดับ3
ใช่แสดงว่าเรายังไม่เป็นตัวที่เรารักหายหมด
โอ้สุดๆ
<laughs> ตัวที่เราคิด
<laughs> เป็นซะอย่างนั้นนะครับ
ไม่ตัวที่เราคิดว่า
ตอนนี้ก็กำลังแกะสติกเกอร์ที่ใช้สำหรับวันแข่งขันนะครับ
ใช่ 0 01278
เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ
เป็นห่วงพัทยาเขาแจกมา
โอเค อ๋อครับนี่ครับ 270
0127 01278
อ๋อครับ
ใช่ไหมใช่2 7 8
01278ครับแล้วด้านหน้าก็เป็น PIPR
พัทยา ห่วงพัทยา
พัทยานะ PIPR ที่
ถ้าเกิดใครส่งพัทยาเขาจะแจก
เขาจะได้ห่วง
มันจะแจกห่วงก่อน
12 อันเขาจะให้มา12 อัน
อ๋อครับครับ
12อัน
ครับเป็นนกเพศ
เมีย
เมียนะครับ
ครับ
ครับนี่คือใบปีก
แต่ไม่สมบูรณ์เลี้ยงสู้พี่ซึงไม่ได้
อ๋อครับ เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตบันทึกภาพ
นี่เนื้อเนื้อตัว
ครับ
นะครับ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่านี่คือนกที่ผ่านการแข่งขันของ PRP มาแล้วแล้วก็ถ้วยชนะเลิศอันดับ3นะครับ
ครับ
จุดบึงกาฬปี 2565 ของพี่มณเฑียร วัฒนะศรีนะครับ
ครับ
โอเค ตรงนี้เป็นฉากที่สวยที่สุด
เลนดี
ใช่ครับ
แล้วนะฮะตรงนี้นะฮะเดี๋ยวนะ
เออทำไมกล้องเลนของคุณเอดีอะ
เดี๋ยวนะ
ภาพออกมาดูสวยสว่าง
สวยใช่ไหม
ครับสว่างนะผมตั้งให้มันตั้งแสงเพิ่มเข้าไปนิดนึงครับเวลาเราถ่ายย้อนแสงฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งด้วย
อ๋อ
อ๋อปล่อยแล้วนะครับนี่ครับโอ้ครับนี่นะครับ
ถ้ามันบินแล้วยุ่งเลยนะ
คือตัวถ้วยที่3บึงกาฬของพี่มณเฑียร วัฒนะศรีนะครับนี่ก็ปล่อยยืนหน้าแท็บเลยนะครับ เอาละครับนี่ก็เป็นอ้าววันนี้ยังไม่ได้บินใช่ไหม
ไม่เคยบินเลยก็เข้าคู่ไปแล้วครับเข้าคู่ไปแล้วเข้าคู่ไปแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเลยต้องบินนะหน่อยนะ
ถ้าบินแล้วก็เนี่ยครับที่เกาะเขาเนี่ยครับเขาจะมาเขาจะเกาะไงครับ
อ๋อ อ๋อที่กิ่งไม้นี่
โอ้โห
ใช่
เลยนะ
เฮ้ย
ก็วันนั้นเนี่ยที่คุยกับพี่ซึงอ่ะ
นี่ที่ประจำเลยนะ
รู้สึกสูตรเดียวกับผมเลยดีกว่า
คุยพี่ซึงวางสายไปผมชะโงกได้อุ้ย
อื ม
สูตรเดียวกันเลยดีกว่า เกาะกิ่งไม้
เกาะกิ่งไม้
อ๋อ
ไม่มีการเรียกแท็บลงเขาเรียกไม่เป็น
อ๋อเหรอฮะ
เออ
อยากลงก็ลงเลยใช่ไหม
ครับไม่มีนกโยนไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยคือดิบๆเลยครับแบบ
ครับ ดิบๆเลย
เออเหมือน
ดิบเลย
นะครับอืมครับ
กันเลยเว้ย แสดงว่าถ้าทำเลไม่ดีนะยังไงก็
มีแต่ผิว ครับ
ไม่มีทางลง
ของพี่ซึงยังมีเขย่ากระป๋องอาหารนะพี่นะ
แต่ปีนี้
ต้องรอ
จะบินคู่มัน
อ๋อ
นี่ก็คือเกาะอยู่นั่นแหละนะครับเกาะอยู่ที่ต้นไม้นะครับเดี๋ยวก็ลงพอดีไม่เคยปล่อยเลยนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ นี่เหลืออยู่10ตัวเอง
นี่ ที่นำเสนอจุดถ่ายรูป แท่น
อ๋อโอเคโอเคนี่นะ
อ๋อแล้วมันเข้า
ไอเดีย
ก็คือ
นี่
เราก็โทรศัพท์ตั้งไว้แล้วก็เอา
ใช่ครับแล้วก็นกจ่ออย่างงี้
จับนกจ่อเข้าไปตรงนี้หน่อยขออีกทีขอสาธิตนะฮะสาธิตหน่อย
แต่ ก็นกมาเราก็จ่อแล้วก็
อ๋อแล้วก็เอามือจิ้ม
ใช่เพราะว่ามือเราจะมีมือว่างอีกบานหนึ่ง
อ๋อครับครับ
แต่จุดแรกๆดีนะเพราะแสงยังเข้าแต่พอจุดหลังๆแล้วถ่ายรูปไม่
มัน
อ๋อ
ยากละ
เริ่มมืด
มันแสง
มันไม่จับโฟกัสมันไม่
มันไม่ตรง
มันเริ่มเย็นเริ่มเย็นเราต้องหาไฟดวงหนึ่งฮะให้มันสว่าง
จับโฟกัสไม่จับโฟกัส ใช่อ๋อต้องหาไฟดวง
พอสว่างมันจะโฟกัสเร็วครับ
ไม่จับเป็นนาทีอ่ะโอ้
อืม
นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับโอ้โหครับ
โหแบบ DIY ไง
เออเออเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
เข้าท่าครับเข้าท่าหาไฟสักดวงฮะจะสว่าง
ครับ ก็เนี่ยจุด
นะคุณทำร้ายอ่ะ
แล้วเวลานั่งรอก็ตรงนี้ครับพัดลมตัวนี้โต๊ะตัวเนี้ยนั่งอยู่เนี้ย
เราก็ไม่เคยเห็นว่ามันบินมาเลยนะ
จะดูแต่ตัวแรกครับ
รู้มาอีกทีก็หล่นเลย
ไม่ใช่จะดูแต่ตัวแรกคือเราต้องการ feel ตัวแรกตัวเดียว
อ๋อครับ
พอตัวหลังเนี่ยเราก็ไม่สนใจแล้วเราก็นั่ง
นั่งเลยนะ
แล้วก็รอมันโดดลงมา
โดดลงมาตรงนี้
แล้วเราก็เดินไปแล้วก็เปิดกล้องแล้วเราก็ไปวาง
อ๋อ
เราก็ไปวางแล้วเราก็รีบจับ
ชิวๆนะครับชิวๆ
แต่เราต้องการ feel ตัวแรกตัวเดียวเพราะตัวอื่นมันไม่ต้องละ
ตัวอื่นไม่ลุ้นละ <laughs>
ไม่ต้องลุ้นละไม่ต้อง ลุ้นละ
นี่ก็เรียกว่าเลี้ยงด้วยความสุขอะนะแล้วก็
ใช่แต่ก่อนผมเลี้ยงหมาหมดเลย
ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรมีความสุขกับการเลี้ยง
เลี้ยงหมา แล้วก็ หันมาเลี้ยงปลา
หมานี่
เหรอฮะ
ไม่ใช่ธรรมดานะคนนี้
แล้วยังอยู่บ้างไหมฮะไม่ได้ยินเสียงเลยแสดงว่าไม่เก็บ
เลิกหมดแล้วครับ
เลิกหมดเลย
คือผมถ้าเลิกอะไรผมจะเลิกเลย
หมานี่พันธุ์อะไรอะครับ
อย่างวันที่ 13วันที่ 13 เนี่ยบางแก้วเขาจะรับรองเป็นสุนัขโลกผมว่าจะไม่ไปนะ
บางแก้ว
คือถ้าผมเลิกอะไรแล้วผมก็จะหันหลังแล้วก็ไม่นั่นเลย
อ๋อ อ๋อครับครับ
ถึงเขาชวนก็ว่าคงไม่ไปอ่ะเพราะว่าฝรั่งเขาจะมารับรองที่นี่แต่ไม่รู้ได้มาปะ
ครับ อืม
เป็นสุนัขต่อจากไทยลังอาน
อ๋อ
FCI จะรับรองแล้วเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายที่มาตรวจ
ก็คือจะเป็นของไทยว่างั้นเถอะนะฮะ
ใช่ที่มาตรวจ
บางแก้ว
อืม
ใช่ครับ
อืมครับลงมาแล้วนะครับลงมาแล้วที่ปล่อยไปเมื่อกี้ไปเกาะต้นไม้อยู่นะครับ
หลบมัน
รูปร่าง
ก็มองไอ้นี่ก็
อ๋อมองกรงเข้าคู่เขาอ๋อได้ยินเสียงได้ยินเสียงโอ้นะ
มอง คู่เขา
ได้ยินเสียงรู้เรื่องรู้เรื่อง นี่ก็คือถ้วยที่3บึงกาฬนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นไปเกาะต้นไม้อยู่พักหนึ่งแล้วก็ลงมานี่มานี่ละ
ก็ถามจริงๆตอนแข่งโอ้โหขนมอมแมมอย่างอ่ะ
มาที่กรงเข้าคู่นะไม่ยอมเข้าตรงนี้นะกรงเข้าคู่นะ
ใช่ครับไม่ยอม หาคู่
มาหาคู่ไอ้นี่มันก็เห็นนะ
เห็น
มันชะเง้อชะเง้อยังเห็นนะ
เห็นโอ้ยมัน
ใช่
อ๋อ
จำเสียงได้นะ
ผมว่ามันน่าจะมีคลื่นความถี่
เนี่ยตัวมีตัวผู้อ่ะมันตอนแข่งมันเข้าคู่กับตัวเนี้ย เวลาตอนเช้าปล่อยบินมันก็จะมาเลาะอยู่แถวๆนี้ครับมันจะเลาะหาตัวเมียที่มันเคยแบบเข้า
ฮ่าฮ่าฮ่า อ๋อ
เคยเข้าคู่
คู่กัน
อ๋
ไว้
เคยเข้าคู่กัน
อครับครับ
เนี่ยก็มีนกอยู่แค่นี้เข้าคู่หมดแล้ว
เออ
อ่
เออ
เข้าคู่หมด
า
ใช่
แล้วตัวเมียเหลือ ตัวเมียเหลือ
นี่ฮะนี่
เอาจริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวมันจะเริ่มกลัว
นี่นะครับ
เดี๋ยวมันจะเริ่มกลัวแล้ว
เอามีนกวัดมาด้วยนะนี่นกวัด
เยอะนกวัดเยอะมันมารอกินครับ
อ๋อ มันเชื่องด้วยนะไม่ค่อยกลัวคนนะ
โอ้โหเราเลือกอาหารทิ้งมันก็เก็บกินเม็ดต่อเม็ดนะครับพี่
แต่นกวัดที่บ้านผมจะพยายามไล่มันไม่ให้เชื่องกับผมให้มันกลัวผมอะ
เออให้มันกลัว
ให้มันเห็นผมแล้วมันหนี
อันนี้ครับ
เออ
ถ้าอันนี้มันกลัว เขาไป
นี่ครับอ้าวตัวนั้นจะออกมาตัวนั้นจะออกมา
ออกไม่ได้แล้วครับไม่เคยถ้าเป็นนกวัดออกได้
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับนี่ก็คือกรงที่ใช้แข่ง PRP นะครับ
สักพักเข้าไปกินแล้วก็หนีออกมา มันไม่เก่ง
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มณเฑียรนะครับ
ครับผม
แล้วมีโอกาสพบกันในฤดูการแข่งขันต่อไปนะครับ
ครับครับสายใต้ก็ว่าจะแข่งต่อ
วันนี้ก็ ครับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับโอเคปิดด้วยภาพของเจ้าตัวถ้วยที่3นะครับโอเคสวัสดีครับจะเข้ากรงจะเข้ากรง
น่าจะเข้า ไอออนไอออน
ไม่เข้าเดี๋ยวไซงอนเข้า
อ๋อนี่เข้าแล้ว
เขาจะเกาะอยู่นี้เขาจะตีกันเนี่ยที่เขาเดี๋ยวดูนะ
แล้ว
แล้วเขาไม่ขึ้นนานแล้วเดี๋ยวดูนะ
อ้าวขึ้นไปนู่นแล้วขึ้นไปนู่นแล้ว
ไปอยู่เนี่ยนานๆเข้าไปทีเนี่ยนะ
เหรอ
มันหน้าที่เขา ที่เขาสองตัว
อ๋อ
ไปเร็วๆ ไว้แข่งครับ2 นาทีนะ2 นาทีนะ
ครับ
จริงเหมือนกัน ไปเข้าไปเลย
มันจะออกมาแล้ว
กูจะออกแต่ไม่ได้นะ
ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ตื่นกล้องต้องตื่นกล้อง
ไม่เราไม่เคยกันพี่ไม่เคยป้อนไม่เคยอะไร
อ๋อครับ
พี่มันสนุกตรงนี้แหละ
ครับ
มันดิบดิบ
ดิบดิบดีนะ
ดิบ
มวยคาดเชือก
ไม่ต้อง
เป็นธรรมชาติเลยอ่ะ
<laughs>
มีนกโยนไม่ต้อง
ครับ
ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ช่องเข้าเล็กนะเตี้ยๆนะฮะ
ใช่ครับ
มานี่อีกแล้วมากงเข้าคู่นี่อีกแล้ว
แต่ก็ไข่ไปหลายรอบนะตอนแข่งอะ
ตอนแข่ง
รู้ว่านกจะบินไม่บิน
ผมอยากรู้ว่าสตูลมันเป็นยังไงถ้ามันเหลือนะ
เอา
ไม่
<laughs> แต่
สตูล
เพราะมันคลาสสิกตอนที่เฝ้านกทางไกลมันสนุกดี
ผม ใช่ใช่
สนุกดีตรงนั้นนะ
โอ้ใครไม่ได้ลองนี่ไม่รู้นะพลาดเสียดายนะ
แล้ว เราอยู่ตรงปลายอ่ะเรามีโอกาสแบบตั้งตัวเฮ้ยเขามาแล้ว
และสตูลไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมีอีกครั้งหรือเปล่า
ใช่
เออ
ตอนที่คิด speed อะนะ
เออเออ
ตอนนี้มีเสียงนะแต่ตอนนกมาเชื่อไหมเป่าไม่ออก
อ้าว
ตื่นเต้น ตื่นเต้นก็เป่า